สวัสดีครับกับผม นายวิรชนแสงทองเขียว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านหนองขามนาดี ตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านของเราได้มีกิจกรรมการส่งเสริม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยกระผมน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระ กนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี น้อมนำ หลักเศรษฐกิจพอเพียง ทำครัวชุมชนต้นแบบและก็เป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านหนองขามนาดี ทางหมู่บ้านหนองขามนาดีเรามี จำนวนครัวเรือน ไม่น้อยกว่า155ครัวเรือนได้มีการปลูกผัก มากกว่า 20 ชนิดเราจะรณรงค์และก็จะพยายามทำถนนกินได้ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับในเรื่องของหมู่บ้านนั้นในชุมชนที่ ชาวบ้านได้ปลูกตามแนวถนนเอามาครับวันนี้เราจะมาพามาชม ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับแล้วก็ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเราจะพามาชมของหนึ่งตัวอย่างของบ้านอบตท่านหนึ่งพื้นที่ชุมชนตรงนี้คือทางท่านอบตนะครับได้ทำเป็นพื้นที่ตัวอย่างและก็ทางผู้นำชุมชนได้ผลักดัน ในเรื่องของการช่วยเหลือไม่ว่าของเป็นพืชผักสวนครัวนะครับได้ไว้คอยให้ ชาวบ้านมา เก็บ แบ่งปันกันซึ่งกันและกันนะครับจากโครงการที่ น้อมนำพระราชดำริในส่วนของถนนกินได้อย่างที่เราเลือกกันนะครับทางนี้มีผลผู้คนรักกันทำให้กิจกรรมเราดีๆส่งเสริมกิจกรรม ร่วมบูรณาการขยายผล กับหมู่บ้านชุมชน เพื่อสร้าง คลังอาหาร คลังอาหารการกิน อย่างไม่มีวันหมดสิ้น ขอขอบคุณ ทาง ท่าน นายอำเภอแก้งสนามนาง พัฒนาการอำเภอแก้งสนามนาง ที่ให้ความสำคัญ ในเรื่องของโครงการพระราชดำริ กับผมขอเป็นตัวแทนและขอเชิญชวน ผู้ที่ได้รับยินหรือได้รับฟังขอเชิญชวนมาเที่ยวหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้านหนองขามนาดีฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฮ้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ